รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
เมื่อผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขถูกทักว่าเป็นคนดวงแตก
ผูกดวงแล้วเรียกว่าคนดวงแตก
ฮะ คนดวงแตก
เป็นจุดจังหวะดวงชะตาที่มีหลากเรื่องราวที่เป็นสัพพะเคราะห์สูญเสียคนรักพ่อไม้เมียตาย อยู่ท่ามกลางบาปพระเคราะห์ แปลว่าอะไร มันเหมือนกับสภาพแบบลงน้ำก็เจอไอ้เข้เข้าป่าก็เจอเสือ
บทสรุปดวงชะตาของแขกรับเชิญคนนี้จะถูกแก้ไขได้ด้วยวิธีไหนนั้น ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปริศนาพยากรณ์นะคะ ทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นแบบนี้ เรามีนัดกันมาร่วมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ เพราะเราเชื่อว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้า และการทายโชคชะตาไม่จำเป็นต้องเห็นตัว กับบุคคลที่คร่ำวอดในวงการโหราศาสตร์ไทยมากว่า 40 ปี อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกครั้งหนึ่งกับให้ผมสุ่มเสี่ยงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ละคนแต่ละนายแต่ละนางที่หามา
<laughs>
โอ้ย มันน่ากลัวนะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
นะ แล้วคนก็คิดว่าเราเนี่ยเตรียมกัน
แล้วแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าหมอลักษณ์รับทราบแค่นี้จริงๆเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่จะเดินเข้ามาอัดรายการกับเราตรงนี้เพราะว่าอยากจะให้ที่นี่คือการพิสูจน์ความมหัศจรรย์ไปพร้อมๆกันมีเพียงแค่วันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดเท่านั้นเองจะเอาเวลาที่ไหนไปเตรียมตัวเนาะพร้อมนะคะอาจารย์
พร้อมครับ
และนี่คือดวงของปรัชนีปริศนาของเราค่ะ
ยินดีรับมาครับ
เขาคนนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังการแก้ไขปัญหาระบบสุขภาพและความเป็นอยู่ของคนไทย จากพื้นฐานนักกฎหมาย นักยุทธศาสตร์ และนักสื่อสาร ท่านดร.ธนกฤตได้นำประสบการณ์จากภาคนิติศาสตร์ ปรับเข้าสู่ภารกิจสำคัญในภาคสาธารณสุข ผลักดันนโยบายสุขภาพเชิงรุก และสร้างระบบสุขภาพที่ยั่งยืนสำหรับคนไทยทุกคน และพร้อมพัฒนาเพื่อก้าวข้ามทุกวิกฤต สู่ระบบสุขภาพแห่งอนาคต ดร.ธนกฤต จิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข
ปกติคุ้นชินกับพี่กิตใน Health Ranger ร่วมด้วยช่วยสู้
ใช่
วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับน้อง พร้อมที่จะเปิดเผยใช่ไหมคะพี่
อยากท้าพิสูจน์
โอ้โห เอาล่ะคำว่าท่านดร.ธนกฤตเนี่ยจบกฎหมายมาเป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆหนำซ้ำเรายังทำข่าวเรื่องหมอดูหลอกคนไปเยอะด้วย
โอ้จับมาเพียบ
งั้นวันนี้เราจะมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเชิญคำทำนายชุดแรกเลยค่ะ
ดวงชะตานี้ลัคนาอยู่ราศีมีนแล้วคนเกิดราศีมีนนะถ้าพาดหัวเป็นตัวไม้ตามประษาของหนังสือพิมพ์คือ ดวงนี้ผูกดวงแล้วเรียกว่าคนดวงแตก
ฮะ คนดวงแตก
คนเกิดราศีมีน เป็นพระ เป็นหมอเป็นทนายความเป็นครูเป็นได้หมดอ่ะเพราะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีคุรุเทวะ และดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในภพมรณะเมื่อผูกดวงแล้วมี12ช่องมีความหมายทุกเรื่องตามชีวิตของคนในบริบทที่เป็นไปเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวของคุณคือเลข5ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนมรณะเรียกว่าตนุมรณะมันเข้าโครงกร วิชาโหรว่าระวิภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันกับชีวาชีวาชีวะชีโวคือพระหัสเป็น8คือมรณะสุข7อาจารย์เจ้าวรนิรันดร์ เขาเรียกคนดวงแตก เมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะในดวงชะตาแต่เดี๋ยวจะมีข้อขยายความนะ ว่ามันแก้ได้ไงยกเว้นคุณเป็นพระเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นครูมันยกเว้นมันแก้ไขมันเปลี่ยนเลย นะใช่ไหมไอ้คนดวงแตกเพราะดวงไม่ดีดวงมีเคราะห์ดวงมีภัยดวงตกมันแก้หมด นี่ความหมายนะ
โอ้แล้วพี่เป็น3อย่างพร้อมกันอ่ะเป็นครูเป็นหมอเป็นทนาย
เคยบวชแล้วเป็นพระ
เอาเป็นพระมาแล้วด้วย
ดวงคุณเนี่ยถือกำเนิดมามีเลข7นะนำหน้าดวงชะตา มีเลข8กับเลข3ตามหลังดวงชะตา อยู่ท่ามกลางบาปพระเคราะห์ แปลว่าอะไร มันเหมือนกับสภาพแบบลงน้ำก็เจอไอ้เข้เข้าป่าก็เจอเสือเพราะนั้นดาวเสาร์นำหน้าดวงชะตา เวลาดาวเสาร์นำหน้าดวงชะตาเนี่ยจะเป็นงี้นะหน้าคุณเลยเป็นคนหน้าแก่ นะสมมุติว่าคุณเกิดมานะเพื่อนฝูงในรุ่นเดียวกันในสมัยประถมมัธยมคุณแก่กว่าเขาหน้าคุณนะ หรือแก่แดดกว่าเขาแต่ประเด็นพออายุเกิน30เนี่ยหน้าคุณคงที่หน้าเพื่อนแก่แซง เป็นงี้นะสองหน้ามันจึงมีความเครียดเหมือนกังวลหน้ามันจะมีร่องรอยแห่งความกังวลหรือความปริวิตกหรือความเป็นห่วงมันจะไม่ใช่หน้าคนสบายๆเนี่ยไม่ใช่หน้าคุณจะต้องหน้าแบบมีความกังวล
อ๋อ ตึงๆหน้าตึงๆ
ตามดวงนะนี่คือความหมายนี้เพราะเสานำหน้าทีนี้อังคารราหู อังคารราหูอยู่ร่วมชะตาประกบท้ายหลังเลยนะตามหลังเนี่ย มีเสน่ห์โดยเพราะคนมีครอบครัวแล้วหรือคนเคยลองมาแล้วชอบอยากสักครั้งอะไรเงี้ย <laughs> นี่เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยมีเสน่ห์ใครเขาก็อยากเข้าหาเพราะนี้ผมขอประกาศเป็นข้อประกาศสิทธิ์เลยว่า ถ้าหากคุณผู้ถูกฟันธงอยู่นี้อยู่อีกห้องหนึ่ง ใครหากล่าวหาคุณเจ้าชู้ กล่าวหาว่าคุณ มีผู้หญิงหรือมีใครเข้ามาคุณบอกเลยไม่ใช่เป็นไปตามดวงมีแต่คนอยากเข้าหาผมผมไม่อยากเข้าหาเขาเสน่ห์ผมมันเยอะ <laughs> คุณบอกเลยนี่ตามดวงตามดวง
เออ <laughs> เราไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นเออดวงมันพามา
เราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อ๋อเราไม่ได้เป็น
ต่อมาชีวิตนี้ไม่ธรรมดาเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ท่ามกลางดงปืนดงระเบิด ดงบาทาดงสารพันสารพัดคือดวงคนดวงคุณเนี่ยนะตนุมรณะเป็นพิทุบาท ตีความประการแรกเด็กๆเคยเกือบเป็นเกือบตาย เคยผ่านความตายเคยจมน้ำเคยตกจากต้นไม้ตนุมรณะ แต่ไม่ตายนะสองตนุมรณะเกิดมาเพื่อแก้ปัญหา ใครมีสารพันปัญหามีสารพันคดีเรื่องราวปัญหานู่นนี่นั่นต้องเจอคุณแล้วจบนี่เป็นอย่างนี้ตนุมรณะ
คำพยากรณ์ชุดที่ 1 เรื่องพื้นดวงและลักษณะนิสัยของท่านดร.ธนกฤษที่มีลัคนาอยู่ราศีมีน ข้อที่ 1 คุณอาจประกอบอาชีพหมอ ทนายความหรือครู ข้อที่ 2 ซึ่งคุณอาจทำงานอยู่ท่ามกลางดงปืนดงระเบิด ข้อที่ 3 คุณเป็นคนมีเสน่ห์ ข้อที่ 4 ในตอนเด็กคุณอาจเคยเกือบตายหรือเคยจมน้ำ
โอ้โห เดี๋ยวตอนแรกพี่มาพี่บอกพี่ไม่เชื่อเลยพี่อยากมาพิสูจน์ไม่ใช่หรอ
บอกงี้นะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆเกือบจมน้ำตายครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอพี่
จริง อันต่อมาถามว่าเคยเรื่องต้นไม้เกี่ยวไหม อุบัติเหตุเกือบตายก็คือขับรถชนแล้วขึ้นไปเหินแขวนอยู่บนต้นไม้
อ่า
ก็เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ถามว่าเกือบตายไหมก็ครั้งนั้นนะคือเกือบตาย
อืม
เนี่ยไอ้สองครั้งที่หนักๆแล้วก็อันต่อมาก็คือว่า พออาจารย์มาพูดถึงเรื่องของดวงแตก
เออเป็นคนดวงแตก
กลายเป็นว่าไอ้ที่เมื่อกี้แกพูดเนี่ยมันเข้าหมดไง
ค่ะแปลกมากนะ
แล้วไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยมันชัดมากที่สุดก็คือ
ค่ะ
เราเป็นคนช่วยเหลือคนอยู่ใน Help Ranger
เออแล้วช่วยแบบจบด้วยตรงนี้
ต้องจบ
ช่วยแบบเบ็ดเสร็จได้เลย
ถูก
เออแล้วที่อาจารย์ลักษณ์บอกเอาไว้ว่าอยู่ในดงระเบิดต้องฝ่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลอะไรมีไหมคะชีวิตใกล้เคียงตรงนั้นไหมคะ
ก็ เราเป็นนักการเมืองไง
อืม
เจอหมดเลย
ค่ะ
ก็ล่าสุดก็ทำเคสใหญ่ๆสำคัญก็มีคนรักมีค
อืม
นไม่ชอบที่อันหนึ่งที่เห็นจะตรงนะ
อืม
ตรงและตรงใจด้วยนะ
ค่ะ
คือพี่เนี่ยไม่ได้ไปจีบใครนะ
เน่ <laughs> เออมีแต่คนอยากเข้าหา เข้ามา ขอความช่วยเหลือด้วยส่วนหนึ่งไหม
คืออย่างนี้ ก็ขอความช่วยเหลือก็เราอาจจะเป็นคนที่ ช่วยคนอ่ะเรา
ค่ะ
friendly มากกว่า นะแล้วก็อาจจะถูกใจหรืออะไรแต่ว่า เราเป็นคนใจชัดเจน
ปัง
ใจเราต้องชัดเจน ใช่
โอ้โห นี่ขนาดแค่คำทำนายชุดแรกนะคะเนี่ยจากคนที่เดินมานั่งตรงนี้และคำแรกก็บอกว่าก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อยากจะมาพิสูจน์พอเจอคำทำนายชุดแรกเข้าไป
อืม
เป็นยังไงคะความรู้สึก
ก็ แกอาจจะพูดครอบจักรวาลก็ได้มั้ง
เอาเดี๋ยวมาว่ากันต่อ
ต้องลองอีกหน่อย มีให้ลองอีกป่ะ
มีอีกสิคะพี่
อ๋อเหรออาจจะมีเอา
ดวงดาวของพี่มีมากกว่านี้แน่นอนนะคะ
อืม
<laughs> ดวงเนี้ยดูยากคือพูดตรงเนี่ยมันถ้าอารมณ์ที่ดูตามศาสตร์แต่แรกเนี่ย เฮ้ยพอทายลึกๆไปเนี่ย ลัคนาอยู่ราศีมีน นะดาวจำตัวคือเลข5ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนมรณะแต่อยู่ในเรือนสุขซึ่งเป็นเดชตามทักษา คุณเป็นคนดุ จริงๆแล้วเจ้าระเบียบ ดุ เป็นคนรักความสะอาด เป็นคนรักความเป็นระเบียบ รักความเป็นผู้มีวินัยต่างๆแต่คุณก็โคตรโคตรไร้ระเบียบเลย <laughs> คือสั่งเขาไงสั่งเขา <laughs> สั่งเขาเนี่ย ข้อต่อมานะ ที่บอกว่ามันลบล้างเนี่ยเพราะที่มันลบล้างไอ้ความเป็นกาลีหรือความพิทุบาทเนี่ยเพราะดาวเดชเนี่ย นี่เคล็ดลับนะดาวเดชล้างกาลีดาวเดชเป็นแบบไฟอำนาจพลังนะบุญญาที่เคยนำพาเนี่ยนะ มันล้างอัปมงคลหลายอย่างเอางี้ ลากจิตคุณน่ะ ให้ชั่วชั่วไม่ได้ มันมีความเป็นธรรมลึกๆมันมีความยุติธรรมมันมีความแบบเห็นถูกคือถูกผิดคือผิดนี่กลางจิตเลยนะมันแก้ไม่ได้อันนี้คือคุณ และข้อต่อมานะ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนศุกร์ซึ่งศุกร์เนี่ยเป็นมูละตามทักษาคุณจึงต้องระวังที่จะเป็นไอ้อ้วน
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> เผลออ้วน
สะเทือนใจ
ถึงไม่อ้วนมันจะออกพุง
อุ๊ย
<laughs> นี่เพราะตนุไปอยู่ในเรือนมูละคุณเนี่ย เป็นคนมีโรคจิต ชอบสะสมรองเท้าเห็นรองเท้าแล้วปีเข้าไปซื้อไว้ซื้อไว้บางคู่ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม <laughs> นี่ผมว่าต้องเป็นเพราะคนเกิดมีนเป็นแบบนี้เป็นส่วนใหญ่
มีป่ะ
เป็นตู้เลย เอา GPS มาจับเราไว้หรือเปล่า
เขาจะไม่รู้ได้ไง
น่าดิ
ข้อต่อมาเรื่องงานเจาะเรื่องงานนะ เจ้าเรือนกรรมะเดิมคือดาวพฤหัสบดีเลข5แต่กรรมะเป็นมรณะกรรมะมรณะนี่แปลว่าอะไร แปลว่าคุณอาจจะมีเสี้ยวหนึ่งของชีวิตไปในต่างถิ่นต่างแดน ไปในต่างบ้านเกิดเมืองนอนและทีนี้ โดยสภาวะเนี่ยมีดาว อาทิตย์กับดาวพุธมาลอยอยู่ในเรือนการงานไอ้ดาวคู่นี้คู่วิชาการครับ1กับ4คือคู่วิชาการคู่วางแผน ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มาจากเรือนอริ ปัญหาของเขาคืองานของคุณหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการช่วยคน นะช่วยแก้ปัญหาให้คน แล้วดาวอีกตัวหนึ่งคือดาวพุธดาวพุธมาจากภพพันธุกับภพปัตตนิ พันธุเนี่ยมันแปลว่า ครอบครัว อาจจะมีสืบสานวงวานว่านเครือวงตระกูล ชาติหน่อเนื้อเหล่าศักบางประการ ที่สืบมาแต่บรรพกาลสืบมาถึงคุณ นี่เป็น sixth sense ส่วนตัวเหมือนคุณมีชาติตระกูลบางประการที่มีการสืบมาตระกูลมันมีบุญบารมีนะคุณต้องมีอะไรบางอย่างอ่ะซึ่งผมไม่รู้ผมก็อยากรู้ได้เจอคนได้รู้เอาละครับว่ากันเท่านี้ก่อนครับ
คำพยากรณ์ชุดที่ 2 เรื่องพื้นดวงและลักษณะนิสัย ข้อแรก คุณเป็นคนดุและเจ้าระเบียบ ข้อที่ 2 เป็นคนรักความยุติธรรม เห็นถูกเป็นถูก ถ้าผิดก็คือผิด ข้อที่ 3 คุณมีของสะสมที่ทำให้ใจฟู นั่นก็คือรองเท้า ข้อที่ 4 คุณมีงานที่ต้องช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นๆ ข้อที่ 5 คุณอาจสืบเชื้อสายมาจากตระกูลใหญ่
โอ้โห
คือจริงๆนะมันมีอ
โอ้ยนี่มันชี้ชัดแล้วนะพี่
ันหนึ่งที่เมื่อกี้แกพูดตอนสุดท้ายนะเคยไปนั่งไล่เรียงจากบรรพบุรุษ
ค่ะ อะไรคะพี่เจิม
เมื่ออดีตชาติเลยนะ
โอ้
ใช่ ไล่เรียงไปมันก็ไม่ใช่เมืองไทยนี่หว่า
คือนับย้อนไปเลยเหรอ
คือต้นตระกูลเลยจริงๆแล้วของพี่เนี่ยมันมาจาก จินซีฮ่องเต้
โอ้โอ้โห
ที่ดังๆเลยนั่นแหละคือเคยย้อนเข้าไป คือหมายความว่าไล่ไปในตระกูลที่เป็นสายของ แซ่ของเราเนี่ย
ค่ะ
มัน ย้อนขึ้นไปมันไปเจอพอดี นี่พูดถึงเอาที่มันใกล้ๆนะ
แล้วนี่ไม่มีใครเคยทราบเลยนะเรื่องเนี้ย
ใช่เพราะว่าไม่เคยพูดให้ใครฟัง
เรื่องที่ว่าเป็นคนเจ้าระเบียบ
ใช่ ตื่นนอนตอนเช้ามาเนี่ย ถ้าผ้าปูที่นอนไม่ตึงไม่ได้ตื่นนอนแล้วเนี่ยทุกอย่างจะกลับคืนสู่ก่อนนอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอย่างเงี้ยทุกวัน
เออ
จะไม่มีของใช้ตรงไหนไว้ตรงนั้นเป็นอย่างนั้น
พี่เป็นงี้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ถูกฝึกมามั้ง
อ๋อ
จากน้องสาวของคุณพ่อตื่นนอนมาเสร็จเขาบอกว่าให้พับผ้า
แน่นอน ค่ะ
ตบหมอน
อ่า
อย่างเงี้ยเขาให้เราทำตั้งแต่เด็กๆเราก็ติดมา
อีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าอันเนี้ยตรงเลยก็คือพี่เป็นคนที่มีความยุติธรรมและความถูกต้องนำความรู้สึกอยู่เสมอ
พ่อก็จะสอนให้เรารู้จักเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบเขาแต่ก็ไม่ได้ให้ใครมาเอาเปรียบนะ มันถูกพื้นฐานตั้งแต่เด็กๆเราเป็นคนรู้กฎหมายดังนั้นเวลาเราเดินเนี่ยเราก็จะเดินด้วยความถูกต้องเป็นหลัก
เป็นกลางแล้วในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงล่ะคะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนบ่อยไหม
คือ ถ้าในช่วงเด็กๆเนี่ย หลายจังหวะเลยที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
อ๋อ
เช่นตั้งแต่เรียนมาป.1 ถึงป.4 อยู่กับพ่อแม่
ค่ะ
ป.5 ถึงป.6 ไปอยู่กับคุณอา
อืม
เพิ่งจะมาได้อยู่ที่เดิมนี่ก็ น่าจะประมาณสักปี42เนี่ยอันเนี้ย
ที่ได้อยู่ลงหลักปักฐานละ
ที่ได้อยู่บ้านหลังที่อยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
ช่วงหน้ากับการเปิดดวงชะตาที่ใครหลายคนอยากเป็นเหมือนกับดวงชะตานี้
คุณยิ่งอายุมากยิ่งมั่นคงยิ่งมีความมั่งคั่ง คุณจะไม่มีคำว่าไม่มีเพราะไม่มีมันจะมี
ช่วงหน้าห้ามพลาด